ว่า ขวนขวายที่จะทำขวนขวายที่จะศึกษาหาแม้ว่าเราจะ ยังไม่ใช่ตัวจริง แต่ก็พยายามค่ะ สู้ๆค่ะ
ตั้งใจว่าจะ ทำให้ตนเองฝึกฝนตนเองค่ะ การนอนตื่นเช้าค่ะ ตีสามค่ะ ก็ได้ประโยชน์ว่าก็ได้รู้เรื่องธรรมะมากขึ้นค่ะ เช่นเรื่องได้รู้เรื่องมนต์โลกิยะโลกุตระ
แบบนี้อะค่ะ
เติมค่ะ ชื่อเด็กหญิงฟ้าฟ้าค่ะ ก็คิดว่าจะจะทำให้พ่อแม่ภูมิใจค่ะ ที่เราได้มาสอบค่ะ ความรู้สึกดีค่ะ ก็ดีแบบว่าได้ร่วมขบวนกับกลุ่มไปไหนมาไหนก็ได้ไปกับกลุ่มกัน
ก็ได้ฝึกฝนตัวเองได้ฝืนค่ะ ถือศีลให้ให้ดีขึ้นกว่าเดิมค่ะ ได้นั่งเจโต ระหว่างฟังธรรมด้วยค่ะ ได้ตื่นตั้งแต่ตีสามด้วยค่ะ
ก็ไปช่วยตัด
ช่วยที่ไหนบ้างช่วยในครัวแรก
ช่วยในครัวแล้วก็ไปช่วยที่แม่น้ำมูล
แล้วก็อะไรกัน
ก็
เป็นแรกสแลมอะไรเมื่อวานเนี้ยลากอะไรก็ไม่รู้อะ
แล้วก็ไปลากต้นไม้ค่ะ สนุกค่ะ
คิดยังไงบ้างถึงได้เข้าวบค่ะ
ก็อยากจะไปสอบเหมือนแบบ ร่วมกิจกรรมกับหลวงปู่อย่างเงี้ยค่ะ ก็เลย แล้วก็ แล้วก็ได้ได้วัดภูมิตัวเองว่าเราเรียนรู้ธรรมะได้ขนาดไหน แล้วเราฟังหลวงปู่เนี่ย เรา มันก็เหมือนวัดเวลาสอบเนาะมันก็ ก็เหมือนการเรียนอะ เวลาเราเวลาเวลาเราเรียนหนังสือใช่ไหม เราก็อยู่ในห้องเรียนเราก็เราก็ฟังคุณครูเงี้ยเหมือนกันกับที่เรียนกับหลวงปู่นี่แหละ ก็ เราก็ได้วัดภูมิว่าเราได้รู้ตัวเองอะว่าเราได้ขนาดไหน มันได้รู้มากขึ้นน่ะ ได้รู้ธรรมะมากขึ้น ได้ เออ ได้เข้าใจ ในอาจจะไม่ได้มากแต่ก็ได้อย่างเงี้ย เออ ในสิ่งที่ที่หลวงปู่สอน มันอาจจะเป็นบางเรื่องมันอาจจะสูงเกินไปสำหรับภูมิของเราอย่างเงี้ย บางบางเรื่องบางอย่างเราก็ยังไม่รู้หมด มันก็ได้ มันก็ได้ชัดเจนในตัวเองว่าคือเราพอพอผลสอบออกมาเออเราได้ขนาดนี้นะ แสดงว่าเราก็ต้อง ต้องหมั่นฟังธรรมหลวงปู่บ่อยๆ แล้วก็ทำความเข้าใจ ถ้าไม่รู้ก็ถามผมนะอย่างเงี้ย
ผมไปแล้วก็สนุกดีค่ะ ได้ไปตื่นเช้า
ไหน อันนี้อะไรคะ ไหนกีตาร์ชื่ออะไรไม่เห็น
ค่ะ
ระวังเข่าตัวเองด้วยเด้อจ้า
ไอเด็กบอลคนนั้นชนะ
เออใครจะบอกนะ
ดินมันดูดผู้ใหญ่มันไม่ดูดเด็ก เอ๊ะแสดงว่าดินแม่นี่ยกเว้นเด็กนี่นะแสดงว่าเด็กดีไม่ต้อง